สวัสดีครับมาพบกับ FMWORLD 110 แรงม้าราคาเริ่มต้น 880,000 บาทครับพี่น้อง เป็นราคาเงินสดเฉพาะตัวรถยังไม่รวมใบมีดด้านหน้ายังไม่รวมอุปกรณ์ใด ๆ เลยนะครับผม ราคา 880,000 บาทนะครับล้อหน้าใหญ่ล้อหลังใหญ่ครับพี่น้องล้อหน้า 24 นะครับ 14.9 ขอบ 24 ล้อหลังขอบ 34 ครับใหญ่ๆจัมโบ้เพลาหน้าคาราโร่เต็มๆแม็กอย่างนี้เลยครับพี่น้องครับล้อหน้าสามารถขยับได้นะครับขอบ 24 สามารถขยับออกได้อีกนะครับ ของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเราเริ่มต้นให้พิเศษเลยนะครับอยู่ที่ 110 ลิตรนะครับผมแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 110 แรงม้าอยู่ที่ 2,300 รอบ นะครับผมตัวนี้ปีใหม่นะครับผมเพจเห็นชัดเจนนะครับผม ว่ารอบเครื่องที่เท่าไหร่นะครับ power rate อยู่ที่ 750 กิโลวัตต์นะครับผมตัวนี้เนี่ยสวยงามครับผมแล้วก็มาดูในเรื่องของน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 4,200 กิโลกรัมนะครับผม น้ำหนักตัวถือว่าปรับขึ้นมานิดหน่อยนะครับเวทแถมให้เลยนะครับในขอบ 34 นะครับสองข้างแล้วล้อหลังก็สามารถขยับได้โครงหลังคาเป็นหลังคาเหล็กนิรภัยนะครับผมตัวนี้นี่สวยงามครับพี่น้อง สวยงามจริงๆ ครับผม ชุด ยกก็เป็นชุดยกขนาดใหญ่นะครับเป็นตาไก่ขนาดใหญ่ที่ใช้ในการต่อพ่วงอุปกรณ์ได้หลากหลายโครงหลังคาก็เป็นโครงหลังคาเหล็กนิรภัย copper มีทั้งหมด 4 ช่องนะครับ2ชุดนะครับมีกระบอกไฮดรอลิกช่วยในการช่วยยกได้นะครับตัวนี้ยกได้จนถึง 3,000 กิโลกรัมได้อย่างสบายๆนะครับพี่น้อง เพลาหลังก็เป็นเพลาหลังแบบแกนตรงแบบ Patrick Gear นั่นเองนะครับผม จัมโบ้ครับผมตัวนี้นี่พิสูจน์ถึงความแข็งแรงทนทานนะครับผม4สูบนะครับเทอร์โบครับ สวยงามจริงๆครับผม นี่ครับมาดูวนรอบๆนะครับ มีแบตเตอรี่อยู่ด้านข้างนะครับไม่ได้อยู่ด้านหน้าแล้วมี safety ตัว บิดนะครับแล้วก็เพลา แข็งแรงนะครับผม มีชุดไฮดรอลิกที่ใช้ในการควบคุมผานหลังด้วยนะครับ ท่อ ไอเสียที่สูงนะครับไม่ขวาง ครับหม้อน้ำขนาดใหญ่ ครับ <coughs> ปั๊มขนาดใหญ่แล้วก็มีเทอร์โบที่ช่วยในการ ระบายความร้อนช่วยในการเพิ่มพลังงานของเครื่องยนต์ได้110แรงม้านะครับตรงนี้ กองนี่เปลี่ยนเป็นกองกระดาษนะครับ2ชั้นนะครับผม ครับกองกระดาษเป็นกองกระดาษ2ชั้นนะครับมีตัวเซ็นเซอร์ช่วยเตือนในการ เต็มของกองอากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนด้วยกันครับ <coughs> ตัวดี ครับผมมาดู เรื่องของพวงมาลัยสามารถที่จะปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังใช้เกียร์ด้านนี้นะครับ PTO เนี่ยก็ เริ่มต้น 540 760 แล้วก็ 850 นะครับ ของรอบ PTO ของเรา นะครับ นี่คือเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ มีทั้งหมด 4 เกียร์นะครับ 4 3 12 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ มี control คันเร่งมือ นะครับ มีเบรก นะครับที่ช่วยในการทำงานนะครับ มีล็อกกันฟรีนะครับ ตรงนี้ สวยงามครับพี่น้อง แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อ ครับ หน้าปัดก็เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ นี่ครับปรับขึ้นปรับลงได้นะครับผม ครับ <coughs> มี น้ำมันเครื่องมี ตัวบังตมให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 880,000 บาทเท่านั้น ยังไม่รวมอุปกรณ์นะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ใด ๆ เลยนะครับ ตัวรถอย่างเดียวเลยนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามากับชาวบ้านดอนครับ ผมขอบคุณครับ